วันนี้เราอยู่ที่ร้านขนมไข่ตาโตนะคะ เจ้าเก่าดั้งเดิมที่อยู่บ้านพักครูโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงในสมัยอดีตนะคะ ก็คืออยู่ถนนทนวิถีนะคะ เข้าจากถนนพิพิธภักดีเข้ามาทางถนนคนคนวิถีที่เป็นร้านแก้วตาดวงใจนะคะ เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ขนมขนมไข่ตาโตที่นี่เขายังใช้วิธีแบบโบราณนะคะ แล้วก็
ราคาถูกด้วยนะคะไม่ได้แพงสามลูกสิบบาท
อะไรนะคะ
สามลูกสิบบาทไม่ได้แพง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน เดี๋ยวป้ายราคาเดี๋ยวแปะให้
อยากจะที่แบบว่าเราอยากให้ลูกค้าแบบ ซื้อค่ะ แต่ถ้าลูกค้าแบบ
แต่อยากอยากให้เพื่อนๆได้มาชิมเจ้านี้นะคะ คือชอบตรงที่ว่ายังอังเตาถ่านแบบโบราณอยู่นะคะ แล้วก็รสชาติคือหอมนุ่มหวานมันอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราอังเตาถ่านต้องใช้เวลา คืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่ผัดกับข้าวถ้าใช้เตาถ่านก็จะอร่อยกว่าผัดกับเตาแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นขนมไข่ที่นี่ก็จะมีรสชาติหวานมันเข้มข้นอร่อยกว่า ที่นี่ยังทำอยู่วิธีโบราณนะคะ ใช้วิธีอังเตาถ่านนะคะ ที่อื่นอาจจะใช้เตาอบอาจจะใช้อะไรแต่ที่นี่ใช้วิธีเก่าดั้งเดิมแบบโบราณนะคะ แล้วก็จะอร่อยคือ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ถนนทนวิถีแล้ว ถ้าเริ่มแรกตอนที่ขายคงจะมีเพื่อนๆชาวยะลาจำได้นะคะ จะอยู่ที่บ้านพักครูโรงเรียนคณะราษฎรเพราะว่าคือ
ศิษย์เก่าศิษย์เก่าลงราช
ศิษย์เก่าคณะราษฎรคือคุณพ่อคืออาจารย์สิริชัยรัตนแคล้วนะคะ
ว่าเรียนทำอะไร
ขายแม่ อันนี้คือ
นี่รุ่นสองนี่รุ่นหนึ่ง
รุ่นสองนะคะ ที่กำลังทำอยู่ รุ่นรุ่นหนึ่งนี้ก็คือสมัยอยู่บ้านพักครูคณะราษฎรนะคะ ตอนนี้กำลังส่งต่อให้รุ่นสอง
ทำไหม
นี่นะคะนะถ้าใครมาชิมคือรสชาติขนมไข่ที่นี่เขาจะหวานมันอ่ะ กินแบบเพลิน ยังใช้วิธีโบราณดั้งเดิมอยู่นะคะ
ขอไม่มีหน้าแดงนิดนึง
ค่ะ แต่ป้าชอบกินเกรียมนะ คนอื่นอาจจะไม่ชอบ
ร้อนเราต้องตั้งไว้เพราะว่ามันจะกรอบเราขึ้นเลย
อ๋อ ใช่
มุสลิมก็ทานได้นะคะ
อ่าฮาลาลนะคะ มุสลิมทานได้นะคะ เปิดขายทุกวัน
ทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงคะ
แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับทุกวัน
แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ
จะทำโลอ่าเนี้ยสดใหม่ทุกวันไม่มีค้างคืน
ค่ะ ไม่มีค้างคืนสดใหม่
ยิ่งตั้งไว้นานมันก็ยิ่งกรอบ
แล้วมันก็จะยิ่งหวานมันเข้มข้น
ใช่ ขนมนี้ไว้ได้เจ็ดแปดวันเลยครับแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ถามว่าได้กี่วันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะวันเดียวหมดไม่พอด้วย
อืม วันเดียวหมด <laughs> ชั่วโมงหนึ่งหมด
ไม่พอด้วยอร่อยจริงๆต้องกินร้อนๆครับอยากให้ลองมากกว่า
ค่ะ คือไม่ต้องไปหา บางคนจะเห็นแบบรับหิ้วจากสงขลาแล้วไม่ต้องนะคะ อยู่ถนนธนวิถีนี่มาเหอะ อร่อยกว่าเจ้าที่เขาไปหิ้วกันมาอีก แล้วได้กินร้อนๆใหม่ๆใช่
เป็นโบราณด้วยไม่หมิ่นกลิ่นแก๊สรับรอง
อืม คือต้องใช้ใจทำรอเวลานิดนึงนะคะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอดูกัน เดี๋ยวเอาที่เกรียมๆให้ป้ายี่สิบบาท ไม่ต้องมาหิ้วไกลนะคะ มาหิ้วกันที่ถนนธนวิถีเนี่ยค่ะ ใกล้ๆ
โทรมาได้เลย
อ่า ฮาลาลนะคะ ขนมไข่เจ้านี่ฮาลาลนะคะ น้องมุสลิมก็ทานได้ อร่อยไหมคะ ซื้อทุกวันเลยใช่ไหม <laughs> เกือบทุกวัน <laughs> เออโอเค ขอบคุณค่ะ ราคาขนมไข่นะคะ มีใส่ไส้ด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ